ตัวก็ห่วงรังจงอางห่วงไข่ จะมารีห่วงคน ปานใด ฉันห่วงลูกชายกว่านั้น แม่ไก่ห่วงลูกมันรักมันผูกไม่ปา รักยิ่งกว่าชีวัน ลูกจะ เชื่อได้หรือ ยัง รักลูกมากกว่าใคร มากกว่าใคร เชื่อใจเถิดนั้นร้อยช่าง ถึงชีวิตนั้น ยอมไว้ปราณแทนดา มีอาจมีเบื้องหลัง แม่รักลูกชาย เสมอ
รักแม่รักคุณยายรักคุณตารักคุณพ่อหมั่นทดแทนพระคุณท่านไว้ลูกดีที่สุดและสุดยอด นั่งคุกเข่าขึ้น จับกลวยดอกไม้ ขึ้นไว้จับกลวยดอกไม้และหันหน้ามาทางคุณยายทางคุณแม่นะลูก เชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับต่อไปนี้หลานจะทำพิธีขอขมานะครับบางท่านมาไม่ทันตอนประกอบพิธีนาคขอขมาบัดนี้นาคจะขอขมาเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากวันนี้ไปแล้วก็จะเข้าโบสถ์บวชเป็นพระภิกษุนะครับนาคว่าตามอาจารย์ดังๆนะลูก กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสาม ที่นาคเคยล่วงเกิน ต่อบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มาร่วมในงานวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม เอ่ยในพิธี หงเอ่ยเจ้าดอกหงเอ่ยเจ้าดอก จำปี มอจะเบิกบายสี ให้โชคดีนะมีชาย เอาจันจิลาโหด้วยลูก จึงเบิกแวนสวนเอิงเอิงเอยทั้งสามแว่น แล้วจุด อัคคีเอิงเอิงเอยโชดช่วงชัชวานองเอยเจ้าดอกโองเอยเจ้าดอกจำปา แล้วภาวนาว่าชัยยะว่าชัยยะชัยโย แว่นที่หนึ่งคือพระพุทธแว่นที่สองคือพระธรรมแว่นที่สามคือพระสงฆ์ ภาวนาว่าชัยยะ
พอเปิดไม้สี ไม่ต้องสด ขอร้องบอกบท อธิบาย ไม้สีนี้มี ความหมาย จะขอขยาย ให้ท่านเห็น ไม้สี เปรียบเมรุมาตรเขา เปรียบไกลลาดขุนเขา ไม้ขนาดสามอันเขาเปรียบเอา เปรียบเป็นยอดภูเขา สูงเด่น ใบตองสามใบ บอกมอง เปรียบในโลภโกรธลง ทุเรศ ผ้า ม่านห่อหุ้มมีไม้ เหตุเปรียบเช่นตัวกิเลสซ่อนเร้น อันฉัน บายสี ทุกชั้น เขาเปรียบเป็นขัน ทั้งห้า รูปเวทนา สัญญาสังขารประกอบวิญญาณทุกเข็น เว้นเทียนทั้งสามนั้นใส เปรียบเหมือนพระรัตนตรัยทั้งสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เสื่อมสา รูปเรื่องลือน้ำกล่าวเน้น เทียนเก้าเล่ม ประเสริฐล้น เปรียบเป็นมรรคผล นิพพาน ใบพลูเป็นคะแนน เว้นขนาน ยกมาเป็นพื้นฐานให้ท่านเห็น คำว่าใบ เปรียบด้วยข้าว ส่วนสี นั้นเล่ามงคล น้ำมะพร้าวอ่อนป้อนให้นาคสามหน เปรียบความชั่วหลุดพ้น นี้เพ่นให้นาคบริสุทธิ์ เหมาะสม บวชแผ่ บุญโยม ร่มเย็น ภาวนาว่าชัยยะชัยยะค่ะ ภาวนา ว่าชัยยะ จงชนะเหล่าหมู่มารคลาคลา จะภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำกลายไกลหมู่มาร ชัยยะชัยยะ กำลังเข้าสู่รอบที่สองค่ะ ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุน กันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณานับรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษาพาคุ้มภัย ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้ จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลย ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนและทดแทนคุณบุญมาเกยเป็นชายไม่ละเลยจะเปรียบเปรยพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา ศีลธรรมอันล้ำค่าสื่อออกมาพาชื่นใจ บวชก่อนค่อยอ้อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหายน่าฟังตั้งใจไว้ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนหน้าค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลัน วิวา แกะ
แกะใบสีเนาะ
จ้ะ
แกะใบสีแต่ละชั้นนั้นเป็นไงเป็นไงก็จะลองให้ฟังตรงนี้ทำนองแกะนะเอาดนตรี
เหลืออีกรอบหนึ่ง
แกะเป็นบายสี ในชั้นต้นจะงามเลิศล้นนะเป็นหนักเป็นนานี่จะโคนจะแคะจะแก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 ะจะทำละบัวงายบัวความดูงามตาละจะแกะเป็นรางว่าคลายดังหุ่นละช่างงามสมบูรณ์คล้ายดังรถจะนาอายุหล่นราวยางเข้า16แล้วก็ผมมาดำมาคิวว่าดอกกระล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 ะดูงามสง่า ทั้งหยดย้อยดังกับพลอยมุกดาเมื่อแรกพระสังมา ได้พบนางกลันจังคำเอียงอายโนว่าชายห่างเน็ตกลันทำที่บอกเหตุจะรักกับพระสังรูปนอกเป็นเงาะข้างในมันเหมาะเหมาะเหมาะข้างในมันเหมาะเสียจังใครโนใครช่างนะประดับนะประดาเอาชาติที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษนะประดับกันด้วยเพชร อันมีค่าก็และดูพลอยลุกวาวละจังเขาในตานะจะแกะเป็นมากเมื่อพระรถขึ้นทรงสีนวชันที่สี่ดูดีน่าดูจะแกะเป็นมังแรงผู้ตอมดอกไม้เสียงดังหึงหึงว่าคลึงเคล้าบางหยอกบางยาวที่ดอกใหญ่นะจะแกะเป็นรังไทยดังพลามแบกซ้อนเดินตามที่เมียหายมาพบพี่เพกเป็นเอกโคราทศกัณฐ์ขับมาก็เลยมานั่งร้องร้องไห้ก็มีทั้งดอกทั้งดวงนะเป็นพวงสวายนะประดับกันเข้าไว้ ใช้คมคันละเอาชั้นที่ห้าแลดูพอเหมาะมีสีกันจากร้องมันบนสวรรค์แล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 ดูดอกไม้ก็ลายอย่างละจะแกะเป็นดังพระราหูอมจันทร์แลดูเมฆหมอกตอนนี้ก็ยังไม่มืดเดี๋ยวก็จะมืดเดี๋ยวพระจันทร์ก็จะยึดลาหูเดี๋ยวก็ยำดูท้องฟ้าก็เมื่อเวลา ไก่คำวงเดือนประเดี๋ยวก็ดำดำเป็นสีแดงแลดูลวดลายลักและกระต่ายจมจันทร์แล้วก็ฝีมือของท่านนี่ควรนำมาแถลงสวยร่ำงามดีนี่บายสีจัดแจงช่างตบช่างแต่ง นี่เอาเสียจนคอ ครับบัดนี้กาย
รำรำรำมาที่มารำกับพี่ลำวงสระบุรี คนดีละอย่างนี้น่าไกลมาแต่นางามชื่นคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เอายาวไปสัก99เพลง หมวกเหล็กแล้วก็ใส่แสดงน้องแพงก็ใส่สดายสาวให้พี่อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทผลดีนะก็ลำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวก็คอยผู้รำ
น้องโดนแล้วคนรูปหล่อ
ท่านแน่
บ้านหมอคงไม่ใจดำเก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ดอกพุธและช่างสุดโสภาพี่จะรำไกลๆวงมุ่งขวัญใจมาสิไว้น้ำรำหน่อยสิ
มาเรามาร้องเพลงรำนำละลายลำเฮฮาถึงข้าวสนุกสนุกนักหนายาวยวนวิญญาอารมณ์ถึงข่าวและดวงดาวพระสุขละสมน้ำส้มสุขแล้วก็สนุกพี่ลมอยู่ต่างโรคโชครวมรักทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีอารมณ์วงวันนี้จะสุขีชื่นชมเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักคิดชมและอารมณ์สุขเออ เฮ้เฮ้เฮ้ ใครลำวงให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอให้รวยให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปตรวจเบาหวานไม่มีไขมันไม่มี เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้ามามาสุขใจหรือไทยเดินดมรักคิดชมและอารมณ์สุขเอ่ยมามาเรามาร้องเพลงลำนำละลายลำเฮฮาถึงข้าจะสุขแล้วก็สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ดึงข่าวและบอกดาวพระสุขละสมน้ำส้มสุขแล้วก็สนุกพี่ลมอยู่ต่างโรคโชครวมรักทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีอารมณ์วงวันนี้จะสุขสีชื่นชมเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชิดชมและอารมณ์สุขเอ่ย
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไรรำวงกับเพื่อนรู้ใจจะสุขใจไม่มีเปรียบปรา เลิกรบรันดีน้ำแข็งสนาเคล้าอารมณ์รันก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอไม่เป็นไรถอยกลาน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำมาพันดื่มฟันมาพอน้อมล้อมชมดาวเอิ่มเด็ดดังดวงร่วมเรามาเล่ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็แรงยังมาไม่พอแม้มรณาของเราหยุดยืนท่านสุนทรผู้ที่ปุรพายัดยืนอยากบอกแหลงคนอื่นๆล้มเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร แดดลมลมแผ่วแล้วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีแบรนด์ดีสีทองก็มีแบรนด์ดองชุ่มใจ นักร้อง นตรีกีตาร์ชอบชาจะนำเราไปสู่ข่าวดีรำไรเรื่องดวงฤทัยสหายสุรา
มาขยับจังหวะกันไปหายายแรมหน่อยเร็ว เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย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 
อย่าลืมรูดซิปให้ยายแรมด้วยเนอะ
เฮ้ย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  ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวและตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปและอายุแก่ได้เอาไว้จะพอดี พอทุ่มตรงละแต่งองค์เยื้องกายละชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวละพัดมายันราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำและแกสู้ทนทำและเก็บงำมาหลายปี และทุกคืนละต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากย้ายละสายเอวก็มีอาสายที่ขวาที่กันก็ละกี่สตางค์ โอ้
ขอเสียงยายแรมหน่อยเร็ว
ละนา
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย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 
มา
เฮ้ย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  บัดนี้ยายแหลมแกเล่า และผมยาวและสีขาวเก่าจัง มาเตรียมแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งและพักวีเอาใจ เป็นอาชีพและที่ต้องใช้การโชว์เอ้าตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมาดัดแปลกอาแจ๋วแหววสะใจแล้วก็จะดูตั้งไปในพัทยาพัดพง เฮ้ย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  เฮ้ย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  แต่งตัวมาดแมนและหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนและหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นนายเทโด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้
ละนะ เฮ้ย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 เอ้าเอ้าเอ้า กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปนตางมาพองห้องสีเย็น น้องให้แล้วอย่าคู่รอเอาเสียนน้องน้องให้แล้วอย่าคู่รอพอคนรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอ้นะนะ ฮิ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  โอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ฮะลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ ฮะโอ้นะนะลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพคุณแม่คุณพี่เก๋ขอบพระคุณคุณยายคุณตาขอบพระคุณคุณพ่อขอบพระคุณเจ้านาคที่ติดต่อทีมงานพวกเราจันจิราธีรเดชพร้อมผู้ที่มาร่วมในงานวันนี้ขอให้มีดวงการเงินการงานเปิดเปิดเปิดรวยๆกันทุกคนจ้าหมดเวลา หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนดบ๊ายบายบ๊ายบายจำต้องงดลดเวลาลง หมดเวลา จำละต้องลาน้องพี่โอกาสหน้าถ้ามี เดี๋ยวมีโอกาสพบกัน ลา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  ลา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 ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ให้เจ้าภาพจงเจริญ โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี หมอพี่ขออวยพรให้ เจ้าภาพหญิงชาย โชคดีทุกคน บายบายสวัสดีครับ